สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็กินข้าวแลงอาหารดีได้มื้อนี้ ได้อาหารดี
สุจ้าสบายดีเองดูสบายดีเองเออ
เอออ้าวเฮ้ยคือเป็นอ่ะนะ
เฮ้ยสบายดีเพนเนี่ยว่ะ
อะไร
ลกไปอยู่กับปู่สบายดีปู่ดู
อะไร อะไรพี่น้อง เห็น
อันนี้เฮ้ยสบายดี
เอาใหม่ดูสบายดีใหม่ดูบ่หนึ่งเร็ว
สบายดีไหมดู สบายดีไหมดู
เร็ว
เห็ดดู
สบายดีใหม่เร็ว
เดี๋ยวไว้ใครอยากกินนมเร็ว
เร็วสบายดีเร็ว
ใครอยากกินนมนี่ใครอยากกินนมนี่แม่เอานมให้กิน
สบายดีไว้ สบายดีพอเบิ่งใหม่ดูบ่หนึ่งไว้
สบายดี
เร็ว ไปไว้
เฮ็ดให้เบิ่งดู
เฮ็ดได้เดี๋ยวเดียวติ
เฮ็ดเป็นอยู่สอนหลายเทื่อแล้วเฮ็ดเป็น
จื้อพี่น้องเฮ็ดหยังก็จื้อไว้
ไอ้ตบมือดูสัตว์ตบมือ
ตัวมือไปแปะเร็ว
น่ะ
นะ
สบายดีดู
สบายดี
สบายดีเฮ็ดอะไร
เออ
เก่ง
อาจารย์
แม่หนูแจ็คตัวงนะคะมึงดู
อีหยังวะนี่
สิบเดือนสบายดีเป็นเลย
ดีใจ
เก่งแม่ภูมิใจได้มาทำได้ลูก
จื้อพี่น้องยอมรับเลยน้องธันวานี่ช้อนยังจื้อง่ายฮะช้อน
เอาเบิ่งเอาเบิ่งกันทอดไข่ใส่หอม หอมหัวใหญ่
นี่พี่น้อง
สมพักกะฮักกะสิ
ให้กระขัน
แม่นแต่ว่ามันกินได้แล้ว นี่หมกบวบสบายดีป่ะลุงไหม
เอาไม้วันหนึ่งไว้
บาทหนึ่งเด้อบาทหนึ่งแล้วพ่อ
พอจังสิ โอ้ย เอาดีๆไว้เอาดีๆไว้
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆสบายดีป่ะลุงไหม
เห็นไหมสบายดี สบายดีไว้
เอ้ยป่ะลุงเบิ่งป่ะลุงชมนะ
เฮ้อโอ้ย เออโลด
เด้
แต่ลูกเห็นเห็นเห็นน้ำกันบอกว่าลูก
เห็ดเป็นเห็ดเป็นน้องเห็ดเป็นเบิด
เอาแล้วไงพี่น้อง ที่ว่า ไว้ผิดดีความสลาดความจำเก่ง
อืม ตอนที่สองสามมื้อได้
ตอนต้องเสมอพี่น้องเอิญเรื่องสบายดีเอาเห็ดเบิ่งเลย แล้วก็ไหวไหวพระได้เพิ่นก็ไหวพระแล้วอันนี้
ไปผ่านน้ำแม่
เออเพิ่นก็เห็นแม่มอนปุ๊บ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 แล้ว
ไปจักควงพยานได้ไปลูกเลย
แล้วพอไปติดเอา ห่อนอันนี้มันไปหมัดเขาไป ค้นเขาซอยพระเจ้า
ไข่ต้มปลาลุงอ่ะกินไข่ขาว พอกินข้าวเบิดถ้วยหนึ่งปลาลุง กินแล้วก็ทายไว้ ทายสามรอบเป็นอยากไปนั่งไว้จ้ะ
เอานะสบายดีไหมดู
สบายดีดู เห็นเห็นให้ไปให้ลุงมึงดีใจดู
มาเด้อ
สบายดีสวัสดีครับลูกสวัสดีครับปลาลุงดู
สบายดีไหมสบายดีเออ
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีลูกครับสบายดี
เออสบายดีไหม ไปไหม
สุจ้าเลยสุจ้า
ดูจ้าเร็ว
ไปเด็กไข่
โอ้ย แต่สิสบายดีเป็นอยู่บนนี้
สบายดีเป็นอย่างวะ จะไปเชื่อข่อย
แรกเลย แอบก็แอบแล้ว
แต่หายก็หายมือนี่นะ
ไข่กับไข่สุกแล้วก็อยู่ข้างใน
ไข่แห้งบ่
ข้างนอกข้างใน เอาแบบ
ครับ
สูตรอัน
จมมือไปแปะให้ป้าให้ลุงมึงดู
สูตรไส้อัน
จมมือดู
หอมหัวแดง
ไข่
สบายดีดู สบายดีดู
ไปแบบไข่บ่ อ่ะมาพี่ไว้อ่ะ เอาไปสมัคร เป็นเผ็ดเนาะ มันเผ็ดเองเพิ่น
ส้มมันจะบอก
อืม ว่า
มันเป็นสี เขาแรกมันกันถึงเลย
ยกมือแปะๆดู น่า สวัสดีครับดู สบายดีดูสบายดี
เห็นนำกันบ่พี่น้อง มันเห็นเห็นส้มเถื่อ
อ่าแล้ว เชิญเชิญนะ
เอินเห็นแต่เอิน
พอมากบ่เห็นพอเฮิงพอกลับมาก็เคิน โอ้ยเห็นแล้วเพิ่น ยิ้มให้พ่อแล้วก็เคินแล้วมาหมูจักแม่ บ่เห็นพ่อแล้วมัน
เพิ่นอยากจับนะหมูจับอยากจับให้บ่น่ะ
อืม
มีเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ในบ้านครับพี่น้อง เกิดน้ำรังมาครับประมาณเดือนสองเดือนอ่ะ
เอ๊ะแม่ปอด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 
ย่างเป็นแหละเริ่มตั้งไข่ได้หลายบาทเลย เจ็ดแปดเดือนปลายนะ
ลูกบัวเพิ่นก็กินเบิดมังนึงมัน มันคำ เฮ็ดลูกเฮ็ด
พอกินได้นะ
อืมอย่าเฮ็ดเลยลูกกินอ่ะมามา กิน อืมล้างนมทำ อร่อย เราก็มาไปลุงไปลูก อืมบึ้น
เออแล้วจังเลยจ้ะ
บึ้นบึ้น
นะ อืม
บึ้นบึ้น นี่เบิ่งแม่เฮ็ดอะไรอ่ะอ่ะมาทำที่บักซีดาน โอเค บุญเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะเพิ่นสบายดี
ไอ้มาถ่ายคลิปแล้วก็บ่เห็นครับ
อืมเห็นซ้ำอัน
น้ำเห่าก็จือไว้เขาเห็นยังเห็นอยากเห็นน้ำเบิด อ้าวบัด
อืม เลือดจากใคร
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น บ่บ่ กินบ่ได้ได้อันนี้นะ นะกินนะ
คือบอกขายข้าว เฮ็ดเฮ็ดน้ำหอมได้ใส่หอม แซ่บมาผัดไข่กันเนาะ อืม <laughs> แซ่บเพื่อไข่อืมไปค่ะ อืม เดี๋ยวกวนลูกหาได้หมดกินได้
จะมาออกสูตรได้แล้ว
กูกินกับเขาหื้อ
กินนะ คนลงเกี่ยวเขาร้ายเลยพี่น้องเอ้ย เขาเกี่ยวร้ายหรือป้อมห้าง ป้อมห้างนี่เกี่ยวเขาร้าย วีดอกข้อช้าได้ไพ่กับเกี่ยว
มันก็รอดกระทงแล้วเออ น้องก็รอดอยู่น้อง ปีนี้เขามีดอกกระเบื้อง อืม
ใช่
พอแล้วค่ะมันบ่กินแล้วกินข้าวมัน บายบายไปลูกหรือบายบาย
บายอ่ะ
บายบายเห็นเป็นอยู่วะ
บายบายว่าไงบายบายบาย
บายบายให้ป้าให้ลุงเบิ่งลูก
บาย บายแล้ว
มันบ่อยากเจอ บายบายลูก
บายว่าไงบายสิพาไปเบิ่งสีเกี่ยวแล้วบายเลยพาไปเบิ่งสีเกี่ยวทำบายบายเป็น แม่หายบ่ หาย
ยังหามีดูจำพา
แม่หายสีเกี่ยวไปบ่
อื่นเขาได้กินสมบัติ ขันเองเหรอ แบบว่าขันเองแบบว่าสบายใจว่านะกินกันละ แซ่บ แซ่บ ยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงมาลูกยิ้มปิ๊งปิ๊งลูกปิ๊ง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 ลูก
ไหนปิ๊งปิ๊งดูปิ๊งปิ๊งใหม่ดู
ปิ๊งปิ๊งใหม่ลูก
คณะปิ๊งปิ๊งใหม่ดู คณะ
ปิ๊งปิ๊งใหม่ลูกไปลุงค่ะปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊งไงเด้อ ปิ๊งปิ๊งใหม่เด้อ
ปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊งใหม่เด้อ ปิ๊ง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 
อืม อืมได้ ปิ๊งปิ๊งลูก อืม
อืม
จุบายลูกจุบาย
จุบบายแล้วบ๊ายบาย คลิปสั้นๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชมเนาะ พบกันใหม่
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปล้างมือลูกล้างมือ